ค่ะวันนี้เราจะมาทำปอกเปลือกมะละกอนะคะว่าปอกยังไงมะละกอ ไม่ช้ำ น่ารับประทานแล้วก็ปอกง่าย ปอกมาหลายวิธีแล้วค่ะวิธีนี้ง่ายที่สุด เรามาทำกันค่ะ พอมะละกอก่อนที่เราจะมาปอกเราก็ล้างให้สะอาดใช่ไหมคะ แล้วเราก็ปอกอย่างนี้ค่ะ เอาเอาเม็ดออก อย่างนี้ง่ายที่สุดแล้วล่ะค่ะ แล้วก็ไม่ช้ำด้วยเห็นไหมสวยค่ะ ทีนี้เราก็มา หั่นเป็นสองอย่างนี้ ใส่จานไว้ค่ะเดี๋ยวค่อยโชว์ให้เห็นนะคะ ต้องเอาเม็ดออกก่อนแล้วเราก็ค่อยมาเอาเปลือกออกเปลือกก็กะประมาณ พอดีพอดีอย่าให้ลึกเกินไปเนาะลึกเกินไปมันก็เสียเนื้อไป ตื้นไปมันก็จะไม่เนี่ยสวยไหมคะ แล้วก็หั่นอย่างนี้ อย่างนี้ง่ายที่สุดแล้วค่ะแล้วก็ไม่ช้ำด้วย ง่ายมากเลยนะคะเนี่ย ตรงนี้เราก็ตัดนะคะ ตัดอย่างนี้ มันจะ มันจะไม่เสียเนื้อมาก ทานมะละกอก็ดีนะคะ มีประโยชน์ ทานทุกวันก็ดีมะละกอ ตอนท้ายเราก็เอาเปลือกออกนิดเดียวก็พอไม่ต้องเอาเยอะนะคะ มันจะเปลืองเนื้อเสียดายของ อันนี้เราก็หั่นอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็เอาเม็ดออกค่ะ บางแห่งมันลึกเราก็ใช้ใช้ปลายมีด ใช้ปลายมีด ทำอย่างนี้มันจะไม่ไม่ช้ำแล้วก็เนื้อก็ไม่เสียหายเยอะ อันนี้เราก็ต้องทำอย่างนี้ค่ะ เราต้องเอาเม็ดออกก่อน ถ้าเม็ดออกทีหลังปอกเปลือกเสร็จแล้วมาเอาเม็ดออกมันก็จะเนื้อมันก็จะช้ำนะคะ ไม่น่ารับประทาน ก็หั่นพอคำ เดี๋ยวเดียวก็เสร็จแล้วเห็นไหมคะ ค่ะวิธีปอกมะละกอ ง่ายๆก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะลองทำดูนะคะโอกาสหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ